เจ้าหน้าที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงรายที่หนึ่งร่วมกับฝ่ายปกครองทหารและตำรวจเข้าตรวจสอบสถานบันเทิงยามค่ำคืนในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายตามปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใสโดยเฉพาะร้านคาราโอเกะในตำบลห้วยสักอำเภอเมืองเชียงรายพบพฤติกรรมตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตเปิดและจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนด และยินยอมให้แสวงหาประโยชน์ทางเพศกับพนักงานของตนซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ในการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ส่งสายลับทำทีเป็นลูกค้าเข้าไปเที่ยวจนพบหลักฐานการขายบริการทางเพศของผู้หญิงภายในร้านสองคนซึ่งก็มีคนในร้านบอกให้พาทั้งคู่ออกไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง หนึ่งในนั้นอายุแค่ สิบหก ปีค่ะเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปตรวจสอบภายในร้านพบหญิงให้บริการลักษณะเดียวกันอีกห้าคน เป็นหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สองคน อายุ สิบหก ปี หนึ่งคน และเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีอีกหนึ่งคน แต่ละคนนั่งดื่มกินกับลูกค้าซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าทั้งหมดเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกมาทำงาน มีการควบคุมตัวเจ้าของร้านและคนดูแลร้านรวมสองคน แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร หรือน่าจะทำให้เด็กมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำความผิด ร่วมกันบังคับขู่เข็นใช้ชักจูงยุยงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กแสดงหรือกระทำการอันมีลักษณะอาลามกอนาจาร ร่วมกันเป็นนายจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเป็นลูกจ้าง ร่วมกันเป็นนายจ้างให้ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทำงานระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง หกนาฬิกาและร่วมเป็นธุระจัดหาหรือชักพาไปซึ่งคนใดเพื่อให้บุคคลนั้นทำการค้าประเวณี นอกจากนี้ยังได้ให้ทีมสหวิชาชีพสอบปากคำหญิงสาวและเด็กทั้งหมดเพื่อตรวจสอบว่าเข้าข่ายเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์หรือไม่ค่ะ